สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับพวกเราที่ช่อง
TEMCO-AP Channel นะครับ ขอยืดบิดขี้เกียจนิดนึงเออ
<laughs> ทำขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับเพราะตอนนี้คือเราก็เป็นช่วงบ่ายที่ตอนนี้ผมเพิ่งผ่านการประชุมมาเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าจะหมดแรงเป็นกรณีพิเศษเลย
อืม
นะฮะ
โอเค ก็ของเรานะคะ ในช่องของเราตอนนี้ก็ค่อนข้างทำมาค่อนข้างเยอะเนาะทั้งหมด
ครับเราอยู่กันมาก็สองเดือนแล้วเนาะ
สองเดือนประมาณกี่คลิปแล้วคะ
ตอนนี้เหรอ สี่สิบสี่แต่ว่าคลิปที่เรากำลังจะลงหรือคือคลิปนี้เนี่ย
ถ้าโดยประมาณ
ก็จะเป็นคลิปที่ สี่สิบห้า แล้วนะฮะ
โห ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสองเดือนเราทำมาขนาดนี้ ลงสัปดาห์ละสามคลิปมันก็ต้องเยอะบ้างนะฮะ
อืม ตั้งแต่ที่เราทำกันมาเนี่ย ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง ในตัวของการทำคลิป YouTube วันนี้
ก็คงจะเป็นด้านความด้านละมั้งครับ ความด้านด้านเนี่ย เพราะว่าตอนนี้คือรู้สึกว่าพวกเราเนี่ยจะเริ่ม
<laughs> กล้ามากขึ้น
มีความกล้าที่จะพูดอะไรแบบนี้มากขึ้น ถ้าเมื่อก่อนนะคงไม่มีวันตอบพันนี้แน่นอนนะ หมายถึงตอบแบบนี้แน่นอนนะฮะ ตะกี้พูดภาษาใต้ไปขอโทษด้วยฮะ
อืม <laughs> สำหรับมะนาวเองตั้งแต่แรกก็อาจจะแบบว่าในเรื่องของการกล้าพูดอะไรมากๆขึ้น ก่อนที่ว่าก่อนหน้านี้ไม่พูดไม่ค่อยไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่นะคะ ก็กล้ากล้ามากขึ้นเนาะ
ครับ เพราะวันนี้เราก็ worldwide เนาะ YouTube ก็กระจายไปทั่วโลกกันแหละ
ใช่
ไม่รู้ใครเราดูเราไปบ้างกันแหละ เราก็ต้องมีการพัฒนาด้านนี้บ้างอะนะฮะ กล้าสู้กล้องมากขึ้นนะฮะ
ส่วนใหญ่ที่เราทำคลิปกันเนี่ยเรา
ก็ทำเป็นคลิปเป็น interview ของเรานะครับ เพราะว่าดี
แล้วส่วนใหญ่เนาะ
นะ เพราะว่าคลิปของเราเนี่ยก็จะเป็นคลิปของอย่างที่ว่านะครับ ช่องเรา TEMCO-AP Channel ฮะ
ใช่
เราก็เป็นคลิปของบริษัท
แนะนำ
TEMCO แหละฮะ เราก็พยายามจะแนะนำเกี่ยวกับ TEMCO ให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ คือในเรื่องหน้างานนะคือเราก็ไม่สามารถจะพาท่านผู้ชมไปดูได้ ต่อให้มีคนหลายคนอยากจะดูเลยก็เถอะนะฮะ เราทำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเรายังไม่รับการยินยอมจากทางลูกค้าเรานะ ก็เลยต้องอยู่ภายในพื้นที่ที่ไม่เห็นชิ้นงานกันนั่นแหละฮะ นะ มันช่วยไม่ได้จริงๆ เราก็มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ เราก็มีทั้งการไปทำคลิปทำอาหาร ล่าสุดก็มาสามคลิปแล้วนะ ไปร้านข้าวเอ่ย
ไม่ใช่
แล้วก็มีทำอาหารเอ่ยนะฮะ หรือว่ามีคลิปเล่นเกมอยู่ช่วงนึงบ้างเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม เราก็มี ก็พยายามเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะฮะ เผื่อๆว่าเขาอาจจะเบื่อๆคลิป
เรื่อยๆ
interview กันแล้วนะฮะ
ปั๊บชอบคลิปไหนมากที่สุด
ถ้าเกิดจะพูดถึงคลิปที่ชอบที่สุดแล้วนะฮะ ก็ต้องเป็นคลิปสนุกๆละฮะ ก็คงจะเป็นคลิปเล่นเกมละมั้งครับ ตอนที่ผมเริ่มเล่นด้วยวันนั้นเหมือนกัน เกมอะไรนะ เกมทายคำหรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ ผมก็ถือว่าเป็นคลิปที่เราได้ทำอะไรที่มันสนุกเลยนะครับ หนวกหูไปหน่อยนะพนักงานรอบๆก็ตกใจกันว่าเสียงอะไรทุบโต๊ะ
อืม
นะฮะ ตอนนั้นก็เขาเรียกอะไรดี ก็ถือว่าเป็นคลิปที่สนุกเลยครับ ก็ทำกันได้สนุกสนาน แล้วก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนบรรยากาศตอนแรกที่จะเป็นการ interview ใช่ไหมพนักงานหรือระดับหัวหน้างานนี่ทำให้รู้สึกตึงๆมานิดนึงอะนะฮะ
พี่ก็ชอบคลิปทำเกมเหมือนกันรู้สึกสนุกคลายเครียดดีทุกคนได้มาร่วมสนุกด้วยกัน
ครับ ใช่ฮะ เจ็บมือด้วยฮะ ไม่ได้ค่อยได้ตบก็เถอะ ตอบไม่ได้ด้วย
ครับว่าคลิปไหนยากที่สุด
ถ้าทิปยากสุดแล้วฮะ
ในตั้งแต่ที่เราทำกันมา
ยากสุดแล้วครับ ถ้าพูดถึงแล้วอ่ะมันก็มันอาจจะเป็นคลิปเกมก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเอาจริงคือเกมมันเล่นยากมากผมไม่เล่นยากเล่นไม่รอดเหมือนกันแต่ถ้าว่าจริงๆอ่ะผมมองว่าน่าจะเป็นด้านอ่าคลิปที่เราออกไปหาอะไรทานมากกว่าเพราะเอาจริงคือตัวผมอ่ะเป็นคนที่กินง่ายเนาะบอกเลยว่าวันวันหนึ่งอ่ะขอแค่ข้าวหนึ่งจานแล้วก็ไก่สักน่องหนึ่งอ่ะผมก็สามารถรอดไปแล้วนะหนึ่ง
แต่พี่ชอบ แต่พี่ชอบ
คือชอบแต่มันยากไงก็คือผมค่อนข้างจะไม่ค่อยสันทัดเนี่ยเรื่องกินอ่ะ
ชอบกิน แต่สำหรับพี่ว่าที่ยากที่สุดคือในเรื่องของ interview ทุกคนที่ที่เข้ามาหนึ่งเลยบางแบบเรายังไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอะรู้ลึกในส่วนของของคนที่เรามาสัมภาษณ์บางท่านบางท่านอาจจะรู้จักมากแต่บางท่านอาจรู้จักน้อยเราก็เกรงๆในการถามเขาด้วยอันเนี้ยคิดว่าน่าจะยากสุด
ครับผม ครับผม
อยากทำคลิปแบบไหนมากที่สุดสำหรับปั๊บ
ถ้าพูดถึงแล้วอะถ้าพูดคลิปที่อยากทำมากที่สุดอะความจริงผมอยากทำเป็นคลิปเล่าเรื่องราวนะจำพวกว่าเล่านิทานเออหรือไม่ก็เล่าเรื่องเรื่องผีไม่นับแล้วกันผมก็กลัวผีมากๆเหมือนกันเอาจริงๆนะก็นั่นแหละครับเพราะแล้วผมว่าเล่าเรื่องราวอะน่าจะสนุกถ้าไม่ได้ผมก็อยากจะทำเป็นพวกคลิปเขาเรียกอะไรนะที่มันไม่มีภาพอะแล้วมันก็จะมีแต่เสียงพูดอย่างเดียวอะเขาเรียกอะไรนะจำชื่อไม่ได้นี่ก็
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละเอาว่าผมอยากจะทำเป็นคลิปที่มันคลิปมีแต่เสียงอะไรฮะเอาง่ายๆ
สำหรับพี่ก็อยากทำคลิปทำอาหารท่องเที่ยวอยากทำพวกนี้มากกว่า
ครับเอาจริงเรื่องการท่องเที่ยวมันก็น่าจะดึงดูดคนดูได้มากกว่าเนอะเอาเข้าจริงรวมถึงพวกเราก็ได้ไปเที่ยวด้วยได้ไปสนุกด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็ถือว่าเป็นคลิปที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ที่ฟังเนี่ยคือไม่ได้มีความหมายว่าเราจะปิดช่องอะไรนะฮะเราก็แค่มาฉลองกันเฉยว่าเราทำได้สี่สิบห้าคลิปแล้วแล้วก็เอาชีวิตรอดมาได้สองเดือนแล้วนะฮะโดยการที่ยังไม่โดนอะไรมากนะ
โอเค
เอาจริงเป็นหนึ่งในเรื่องที่น่าตกใจมากที่เรามาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาสนับสนุนเรามาตลอดนะฮะจริงๆนะครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็นะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ดูช่องของเราอยู่หรือว่าสนใจช่องของเรานะครับก็อยากให้เราทำช่องแบบไหนอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรนะครับผมสามารถบอกไว้ได้ที่คอมเมนต์นะครับผมข้างล่างนี้เลย
เราจะทำตาม
ครับ
ที่คอมเมนต์ทุกท่านนะคะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรือเปล่าล่ะถ้าเกิดเขาบอกว่าไปทำบันจี้จัมป์ก็ไม่ทำนะ
<laughs> ถ้าอันไหนค่อนข้างยากอาจจะอ่าขอคิดนิดนึง
ครับผมก็คือเราก็จะอยากฟังนะครับว่าทุกท่านนะครับอยากให้เราทำคลิปแบบไหนกันนะฮะเราจะได้เผื่อจะได้พัฒนาคอนเทนต์เราแล้วช่องเราจะได้เติบโตไปไกลยิ่งกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้เราก็เอาเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับพี่มะนาวฮะ
โอเคค่ะ
ครับถ้างั้นก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับช่อง TEMCO-AP Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง TEMCO-AP Channel ของพวกเราด้วยนะครับขอแล้ววันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ